6 สัปดาห์ พัฒนาศักยภาพทหารกองประจำการ เมื่อสัปดาห์แห่งการฝึกเริ่มต้น เหล่าทหารกองประจำการผลัดใหม่ จะต้องทำการฝึกตามหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ เป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และปรับตัวจากการเป็นพลเรือน เข้าสู่การเป็นทหารโดยสมบูรณ์ ทหารใหม่จะถูกแบ่งไปตามกองร้อยต่างๆ เพื่อจัดทำประวัติ รับแจกสิ่งของเครื่องแต่งกาย ปรับแต่งทรงผม ตลอดจนเข้าสู่กระบวนการตรวจโรค ตรวจหาสารเสพติด โดยสัปดาห์แรกนี้ ทหารใหม่จะมีกิจกรรมนันทนาการ เพื่อสร้างความคุ้นเคย เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการฝึก ทหารใหม่จะได้รับการแนะนำให้รู้จักผู้บังคับบัญชา สถานที่ ตลอดจนได้รับฟังคำชี้แจง วัตถุประสงค์ของการฝึก ตลอดจนระเบียบคำสั่งที่เกี่ยวข้อง และได้รับการบรรยายความรู้ทั่วไป ในสัปดาห์นี้จะเป็นการเริ่มต้นการฝึกบุคคลท่าเบื้องต้น กายบริหาร ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว การใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ และฝึกคุณลักษณะทางทหาร รวมถึงฝึกการปฐมพยาบาล เรียนรู้การติดต่อสื่อสารแบบธรรมเนียมของทหาร นอกจากนี้ยังได้ฝึกภาคสนามในการอ่านแผนที่และการใช้เข็มทิศ ฝึกการข่าวเบื้องต้น การสังเกตและการสะกดรอยด้วย ที่สำคัญ ทหารใหม่ยังคงต้องฝึกบุคคลท่ามือเปล่า บุคคลท่าอาวุธ ฝึกแถวชิด แบบธรรมเนียมทหาร และศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวอย่างต่อเนื่อง และจะต้องเรียนรู้การป้องกันนิวเคลียร์ ชีวเคมี การระเบิดทำลาย ทุ่นระเบิด และกับระเบิด รวมทั้งการเรียนรู้การปฐมพยาบาล และสุขวิทยาอนามัยเพิ่มเติม สัปดาห์ที่ 4 ถึงสัปดาห์ที่ 6 เป็นการฝึกการใช้อาวุธประจำกาย การยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกบุคคลทำการรบในเวลากลางวัน การใช้ลูกระเบิดขว้าง การกำบัง และการซ่อนพราง การเรียนรู้คุณธรรมของทหาร มารยาทและวินัยทหาร หน้าที่พลเมือง รวมทั้งเข้าทดสอบความสมบูรณ์แข็งแรงทางร่างกาย เข้ารับการตรวจสอบการฝึกบุคคลเบื้องต้น และตรวจสอบอาวุธศึกษา การใช้อาวุธประจำกาย นอกจากนี้ทหารใหม่จะต้องทำการฝึกบุคคลทำการรบเวลากลางวันและกลางคืน เรียนเรื่องพระมหากษัตริย์ไทยในระบอบประชาธิปไตย การเสริมสร้างการปลูกฝังอุดมการณ์ทางการเมืองในหน่วยทหาร ประวัติศาสตร์ชาติไทย รวมถึงการฝึกยิงประกอบเคลื่อนที่ การลาดตระเวน การตรวจระวังป้องกัน นอกจากนี้ยังได้เข้ารับการฝึกเดินทางไกล พักแรมในสนาม การก่อการร้าย การต่อต้านการก่อการร้าย และเข้ารับการฝึกการทดสอบยิงปืนด้วยกระสุนจริง ตรวจสอบวิชาทหารทั่วไป และฝึกทางยุทธวิธี รวมถึงทดสอบความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย
วันนี้ก็จะมา สอบถามนะครับหลังจากการฝึกในห้วงสัปดาห์แรกๆไปแล้วนะครับได้มีการเยี่ยมญาติว่าน้องๆเขารู้สึกยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ดีใจครับ
ย่ามาป่ะ มากี่คนครับ
ไม่ทราบแต่ว่าน่าจะหลายอัตราเลยนะครับ
หลายอัตราแล้วครับมากี่คนครับ
มาน่าจะ6ครับแม่มาจากชลบุรีด้วย
โอ้ดีใจดีใจนะ
ดีใจมาก
เพราะปกตินี่ก็ไม่ค่อยเจอกันใช่ไหม เห็นไหมมันเป็นทหารมันก็มีหลายอย่างเห็นไหม เนี่ยรู้สึกเนี่ยฝึกเรื่องช่วงแรกๆรู้สึกเนี่ย ห่วงเนี่ยเรื่องเคยผ่านมา
บ้าง
สนุกบ้างแต่ก็สนุกนะเราเพื่อนเยอะอย่างนี้นะโอเคแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไงเจอกัน
6 สัปดาห์แรกของการฝึกทหารกองประจำการจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเจ้าหน้าที่หน่วยฝึกและผู้เกี่ยวข้อง เชื่อมั่นว่าหลังจากการฝึกทหารใหม่ในครั้งนี้ จะสามารถพัฒนาศักยภาพของทหารใหม่ทุกนาย ให้กลายเป็นทหารอาชีพได้อย่างสมบูรณ์